ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง มาถอด ชุด เดือยหมู ถอดชุดเดือยหมู อันดับแรก นอกจาก เอาสิ้นออกนะครับเอาสิ้นออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ไขควงต่อเข้าไปเลยครับ นะครับ นี่ครับ ไขควงต่อออกนะครับ นี่ครับตอกเราก็งัดออกมาเลยครับ นี่ครับ งัดสิ้นออกมาเลย นะครับนี่ครับน้ำมันบริทายออกนะครับ น้ำมันยังบ่ทันทายมันก็ เหลือบ่หลายหรอกครับเพราะว่ามันหัวออกหลายแล้วนะ นี่ครับสิ้น ถอดสิ้นออกแล้ว ถีบไปเลยครับบ่ได้ใส่เราสิ้นตัวของเก่าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่ ไฟบางก่อนครับ นี่ครับนี่คลิปล็อกนะครับนี่ ใส่คลิปล็อก ใส่คีมหุบนะครับดึงคลิปล็อกออกมานะครับ นี่ ครับ ใส่คีมหุบเดี๋ยว คีมหุบนะ ถอดออกมาเลยครับ ใส่คีมหุบ แย่เข้าไป นี่ออกมาแล้วครับ คลิปล็อกออกมาแล้ว นี่ครับ แวนออร่า ออกมาแล้วครับ หลวมส่งหลวม ส่งหลวม ส่งขั้วแห้ง ต่อไปก็เอา
เดี๋ยวหาอยู่ก่อไฟไว้เห็นย่างไก่เลยเฮาก็ดู หาไป
คือออกยากแท้ได้เก่าคือออกง่ายๆนี่ ขยับออกแล้ว ขยับออกแล้ววิธีเอาออกนะครับวิธีเอา เดือยหมูออกนะครับเขาต้อง คีมล็อกนะครับใช้คีมล็อกเนี่ย จับให้แน่นนะครับนี่คีมล็อกจับให้แน่นนะ แล้วก็หันข้าง หันหา ข้างให้มันถนัดถนัด ตีถนัดถนัดนะครับอย่างนี้ครับ ไว้ คีมล็อกลงด้านนี้นะครับ แล้วใส่ค้อนตีออกมานะครับ ตีถนัดถนัดมันค่อยออกนะครับ ตีอย่างนี้นะครับ ออกง่ายครับถ้าตีถือข่าง ตีแบบถนัดถนัดนะครับนี่ครับ นี่ออกมาแล้วครับ เฟี้ยงเดือยหมูนะครับ นี่ที่นี่เขาก็มาเช็คเบิ้งนะ เช็คเบิ้งนะครับ เช็คเบิ้งว่ามัน ลูกปืนหลวมบ่นะเช็คเบิ้งเฟี้ยงนะครับเบิ้งเฟี้ยงนี่ นะเฟี้ยงยังดีบ่เป็นแต่ได้เปลี่ยนบ่ นะ ตัวนี้มันอยากหลวมจักหน่อยนะ นี่ลูกปืนอยากหลวมเพราะว่าน็อตตัวนี้มันตีงได้นี่ครับ เดี๋ยวสิมาเช็คเบิ้ง ล่างออกดีๆแล้วก็มาเช็คเบิ้ง เอาออกเบิ้งแล้วก็หันเขาไหม หันเขาให้มัน ตึงๆแล้วมันสิ แน่นบ่ นะ คันถ้ามันหลวมๆก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับต้องได้เปลี่ยนลูกปืน ถ้าหลวมๆเนี่ย ใส่ชิ้นเข้าไปมันก็สิบ่อยู่คือเก่านะครับ มันสิหัวคือเก่า ดังนั้นถ้ามัน บ่แน่นเขาก็ต้องจำเป็นต้องได้เปลี่ยนลูกปืน ตัวนี้นะครับ นะ เดี๋ยว ต่อไปก็มาเบิ่ง มันจะมีคีมมี แหวนตัวหนึ่งห้องอยู่นี่นะครับ แหวนคูล่า แหวนห้องชาวบ้านครับชาวบ้านเขาเอื่นง่ายๆก็คือแหวนห้องนะครับ นี่ครับ นี่มันแหนอยู่มันออกยากเดี๋ยว เอาไว้ก่อน มาเช็คเบิ้ง เฟี้ยงบายสีก่อนนะครับ มันยังดีบ่ สภาพดีบ่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เฟี้ยงบายสี เช็คเบิ้งแล้วก็หมุนเบิ้งนะครับ นี่ ไฟส่องเข้าไปจะเห็นยากจักหน่อยนะครับ นี่ เพราะว่าเขาบ่ได้ ลื้อออกนะครับส่องเบิ้งทางในจังซี่นะครับ เดี๋ยว หมุนเบิ้งนะครับหมุน ใส่มือหมุนจังซี่นะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เอาไฟส่องเบิ้ง หมุนไปเรื่อยๆเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับจนรอบ นะ ถ้าหากว่าเฟี้ยงบายสีมัน บิน มันแตกจำเป็นจะต้องได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในมัน ลื้อยากนะครับ คันได้ลื้อออกแล้วก็ตัวใดมัน เป็นตะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับให้มันเรียบร้อย นะครับให้มันใช้งานได้ดี นะ เช็คเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เฟี้ยงบายสีนะครับนี่ ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ เฟี้ยงบายสียังดีอยู่นะครับ เช็คไปจนรอบนะครับเบิ่ง ว่ามันบินบ่มันแตกบ่ นะครับบ่แตกบ่บินนะครับนี่ ยังใส่ได้อยู่นะ โอเคครับต่อไปก็ มาล้าง ตัวนี้ครับ ล้างออกใส่น้ำมันโซล่าล้างออกแล้วก็ เอาออกมาเบิ่ง เช็คเบิ่งให้ดีนะครับ ยังที่ประกอบกับไปไหม แล้วก็เบิ่งว่ามันที่ แน่นดีบ่หรือว่ามันคันมันบ่แน่นก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่ล่ะครับลูกปืน